สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับมนนะกับสูตรสครับผิวที่บอกเลยว่าเป็นสูตรดีๆที่ใช้ครั้งแรกขาวใสเลยใครที่มีปัญหาผิวกายหยาบกร้านผิวหน้าที่ตากแดดประจำแล้วมีความหมองคล้ำฟังกับมนแล้วสูตรที่จะบอกวันนี้นะใครก็ตามที่ทำขาวใสตั้งแต่ครั้งแรกสามารถใช้ได้ทุกส่วนทุกส่วนจริงๆตั้งแต่ผิวกายผิวหน้าขาหนีบตาตุ่มส่วนที่มีความดำด้านเริ่มวัตถุดิบของเรากันเลยค่ะมนเชื่อว่าหลายๆคนมีติดบ้านเอาง่ายๆเลยนะเริ่มจากเนี่ย สูตรง่ายๆใกล้ๆตัวน้ำตาลทรายค่ะ ใช้น้ำตาลทรายประมาณ1ช้อน1ช้อนนี้นะคะ สูตรนี้อยากให้ใครที่มีปัญหาผิว ทำตามจริงๆแล้วก็ใช้นมจืดยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะใส่ลงไปเล็กน้อยไม่ต้องมากมายใส่ลงไปพอประมาณแล้วก็ใส่ครีมอาบน้ำยี่ห้ออะไรก็ได้ใช้ครีมอาบน้ำยี่ห้ออะไรก็ได้ใส่พอประมาณเช่นกันค่ะถ้าสมมติส่วนผสมเหลวไปนิดก็ นี่นะคะใส่น้ำตาลทรายเพิ่มเป็นสูตรสครับที่บอกเลยว่าใครหลายๆคนน่ะ ถามเข้ามาและอยากได้สูตรนี้และตามด้วยมะนาวเป็นสูตรง่ายๆใกล้ๆตัว สามารถที่จะทำได้ทุกคนเลยใส่มะนาวประมาณ 1-2 ซี่ใส่ลงไปเลยจ้ะใส่รวมลงไปทุกอย่าง น้ำตาลทราย นมจืด มะนาว ครีมอาบน้ำถ้าดูแล้วเหลวๆนิดนึงใส่น้ำตาลทรายเพิ่มลงไปสูตรนี้ดีบอกเลยและย้ำว่าใช้แล้วขาวตั้งแต่ครั้งแรกคนให้เข้ากัน และเคล็ดลับอีกตัวหนึ่งเลยหอมมากก่อนใช้ก็ขาวและหอมแล้วและเคล็ดลับอีกตัวหนึ่งมนใส่วิตามิน B เซรั่มใส่เซรั่มตัวไหนก็ได้ผสมเพิ่มลงไปค่ะที่บ้านมีเซรั่มตัวไหนก็ใส่ลงไปได้เลยมนมีวิตบีมนก็ใส่วิตบีเพิ่มลงไปตัวนี้จะช่วยทำให้ผิวของเราสว่างกระจ่างใสขึ้นแต่ถ้าใครไม่มีวิตบีนะก็ใส่แค่เท่าที่มนบอกคือน้ำตาล นมจืดยี่ห้ออะไรก็ได้ ครีมอาบน้ำแล้วก็มะนาวเข้ากันเรียบร้อยแล้วก็จะได้เนื้อประมาณนี้เลยนะคะ และเมื่อทุกส่วนพร้อมแล้วเราก็มาสครับกันเลยเนาะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเคลียร์พื้นที่และสครับเลยค่ะเริ่มสครับ ใช้ในส่วนที่เราจะใช้ นี่นะมนใช้กับผิวกายของมันเลยทำให้ดูเห็นชัดๆเลยแล้วก็ใส่ลงไปแล้วก็ขัดเริ่มขัดเบาๆค่ะใช้คำว่าขัดเบาๆขัด วนให้ทั่วส่วนไหนที่มีความดำด้านอ่ะเดี๋ยวมนจะสครับให้ดูสักครู่ใครมีเวลาก็ใช้เวลานานนิดนึง สูตรนี้จะทำให้ผิวเรานุ่มเนียนตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ ใส่ไปเลยขัดเบาๆนะคะจะได้ไม่ทำร้ายผิวเติมได้เลย ใช้ได้ทุกส่วนยิ่งใช้ประจำ 2-3 วันใช้ครั้งหนึ่งมันบอกเลยว่าดีจริงถ้ามีเวลาขัดประมาณ 3-5 นาทีได้เลยนะคะหลังจากที่เราขัดจนพอใจแล้วเดี๋ยวมนจะล้างออกให้ดูว่าความขาวใสเกิดขึ้นตั้งแต่ครั้งแรกจริงอย่างที่บอกหรือไม่เดี๋ยว เคล็ดลับง่ายๆใกล้ๆตัวที่อยากจะให้ใครหลายๆคนมองหาสูตรธรรมชาติใช้วัตถุดิบใกล้ๆตัวแล้วได้ผิวขาวใสกลับขึ้นมาจริงๆอันนี้นะนุ่มเนียนข้อศอกใครที่มีปัญหาดำด้านขัดได้เลยนะคะอย่างที่บอกก็คือสามารถขัดได้เลยรักแร้ขาหนีบตาตุ่มและเมื่อขัดไปสักครู่แล้วเดี๋ยวล้างแล้วมนจะเทียบให้ดู
ตรง
ว่าสูตรนี้ นี่นะคะล้างออกด้วยน้ำเปล่าเลยทำง่ายๆแบบนี้ทำเป็นประจำ เคล็ดลับง่ายๆที่อยากจะแนะนำให้ทำแล้วบอกต่อๆค่ะ นะ ล้างแล้วแล้วเดี๋ยวเรามาดูความใสคือมันจะบอกว่าสัมผัสที่ได้นุ่มเนียนแตกต่างกันที่ตอนที่เราทำมากอะ ดูนะเทียบเลย ความขาวใส คือมันจะมีความต่างนี่นะความเนียนของผิวค่ะ กล้องไม่ซูม ความเนียนของผิวจะเกิดขึ้นเลยตั้งแต่ครั้งแรก เทียบได้เลย ถึงความแตกต่าง สูตรง่ายๆใกล้ๆตัวลองไปทำใช้กันดูถ้าชอบคลิปดีๆสาระดีๆอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์